สัญญาณไม่ค่อยดีครับเมื่อกี้
มาแล้วมา เออ
มานี่แล้วลำไยมานี่แล้ว มามา นำโชคยังไม่ไปหาใครนะครับ ยังไม่ได้ไปหาใคร ภูผาแสนดีร้องแล้วฮะเรียกหาแล้วฮะ พอดีที่ปังสัญญาณไม่ค่อยดีฮะ น่าจะหิวฮะ ผา นำโชคยังหิวอยู่ฮะ แม่ลำไยนี่หิวตลอดทางนะฮะ ตอนนี้ถึงแล้วนะครับเพิ่งถึงปางเมื่อกี้ครับพอดีสัญญาณไม่ดีครับเมื่อกี้จะไลฟ์สดแล้ว เพราะว่ายังใช้โซลาร์เซลล์นะครับตรงนี้ไม่ได้ดึงเน็ตมา เน็ตก็จะขาดขาดหายหาย น่าจะเมารถหรือเปล่าฮะ อยู่กันไม่ไกลนะฮะพี่ภูผาแสนดี นี่ครับภูผา ผามันนี่ฮะ หืม เจอหลายวันเลย อะไร ฮะ ทำไม อืม เนี่ยแสนดี เท่าที่ตรวจดูไม่มีอะไรนะครับถ้าจะแค่แบบช่วงนี้น่าจะ คิดถึงน้องนะฮะ <laughs> น่าจะงอนคิดถึงน้อง ช่วงนี้ย้ายมาโซนนี้ครับเพราะว่าที่ตรงที่ปางพื้นแฉะนิดนึง ไงครับสวัสดีครับภูผา ฮะอาปากรอเลยอาปากรออย่างเดียวเลย